สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่เพจสร้างลูก 2 ภาษากับมามีแซลลี่นะคะ แล้ววันนี้ค่ะสาลี่ก็จะมาพูดถึงคำศัพท์คำว่า country ที่แปลว่าประเทศนั่นเองนะคะ เหมือนที่ทุกคนรู้ภาษาอังกฤษนั้นมันไม่ได้คำเดียวจะมีความหมายว่าประเทศตลอดไปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงพาทุกคนมารู้จักคำว่าประเทศคำอื่นด้วยนะคะคำว่า country แปลว่าประเทศ ยกตัวอย่างนะคะ developing countries developing countries ประเทศที่กำลังพัฒนา หรือเราบอกว่า he was traveling to a foreign country. He was traveling to a foreign country แปลว่าเขาเดินทาง เขาในอดีตเขากำลังเดินทางไปยังต่างประเทศเห็นไหมคะ A foreign country แปลว่าต่างประเทศ foreign แปลว่าต่างชาติที่มันแปลกออกไปที่มันไม่ใช่ของแผ่นดินเรา เช่น foreigner ก็แปลว่าชาวต่างชาตินะคะ ทีนี้คำว่า country เวลาเราเอามาใช้ในบางบริบท มันไม่ได้หมายถึงประเทศเสมอไปนะคะ ในบางบริบทมันจะหมายถึงชนบทต่างจังหวัดหรือตัวเมืองอื่นๆ อย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ได้แปลว่าประเทศเสมอไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสาลี่บอกว่า I always want to live in the country. I always want to live in the country แปลว่าตัวสาลี่เองอะอาจจะไม่ชอบกรุงเทพเนาะเสียงอาจจะดังอะไรเงี้ยนะคะสาลี่อยากจะอยู่ต่างจังหวัดเสมอมาเห็นปะไม่อยากอยู่ในเมืองเลยอะไรเงี้ยนะคะ เป็นต้น เพราะฉะนั้น country แปลว่าประเทศ in the country แปลว่าต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าชนบทเนาะนะคะ เท่ากับคำว่า countryside countryside นะคะอ่ะย้อนกลับมาที่คำว่าประเทศค่ะ country มีความหมายเหมือนคำว่า nation nation ทุกคนจำง่าย เพราะมันเป็นข่าวช่องหนึ่งนะคะ ช่อง The Nation ไง ที่มันเป็นหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมคะ เอาล่ะคำว่า nation เป็นคำนามนะ แปลว่าประเทศ เหมือนคำว่า country นะคะ ถ้าถามว่าบริบทคำว่า country กับ nation มันต่างกันยังไงนะคะ ตัว country เนี่ยมันเป็นประเทศนั้นเลย ในขณะที่คำว่า nation นั้นจะมีบริบทของวัฒนธรรม โครงสร้าง หรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะพูดว่าประจำชาตินะคะ เราจึงมักจะใช้คำว่า nation โดยการเติม al เข้าไปข้างหลัง ก็จะกลายเป็น adjective นะคะ เวลาเป็น adjective ปุ๊บ stress หรือตำแหน่งการเน้นของคำก็จะเปลี่ยนไปจากเดิม nation nation เปลี่ยนเป็น national National เพราะฉะนั้นค่ะเราไม่อ่านว่า national โอเคไหมนะคะ เราไม่อ่านยี่ห้อตู้เย็นดั้งเดิมของเรานะ national นะคะ อ่านว่า national national วันหยุดแห่งชาติ national holiday พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ national museum สวนหรือว่าป่าสงวนแห่งชาติใช่ไหม national park ชุดประจำชาติ national costume หรือ national dress นะคะ เห็นว่าเราใช้คำว่า national มาขยายนะคะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวสาลี่ก็จะเล่าให้ฟังต่อไปว่า ประเทศมันเรียกอย่างหนึ่ง สัญชาติก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ โอเคนะ มันไม่จำเป็นว่าเราจะเรียกประเทศเราว่าประเทศ Thailand แล้วก็เราจะเรียกคนไทยว่าคน Thailand นะคะ ไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประเทศหลักๆ ที่เรามักจะได้ใช้ในบทสนทนาประจำวันกันนะคะ โอเคสำหรับคำว่าสัญชาติ มันก็เกี่ยวกับชาติ มันแสดงให้เห็นความเป็นชาติ เพราะฉะนั้นจากคำว่า national ก็จะเพิ่มออกไปนิดนึง เป็นคำว่า nationality nationality หรือ nationality นะคะ ก็เลือกออกเสียงได้เลย โอเค มาดูค่ะ มาดูประเทศกันนะคะ พร้อมกันแล้วมาดูประเทศแรกเลยค่ะ ประเทศแรกไม่พ้นประเทศของเราเองนะคะ ประเทศไทย ภาษาอังกฤษเราเรียกประเทศไทยว่า Thailand Thailand นะคะ ไม่เรียก Thailand โอเคไหมคะ I'm from Thailand แต่คนไทยหรือภาษาไทยเราจะใช้สั้นๆว่า Thai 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 นั่นเองนะคะ คราวนี้มาดูประเทศอีกประเทศหนึ่ง เป็นประเทศมหาอำนาจตอนนี้นะคะ แล้วเป็นประเทศที่ พี่เขามาแรงจริงๆนะคะ ประเทศนั้นก็คือประเทศจีนนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกประเทศจีนว่า China China นะคะ ไม่ใช่หน้า China Town นะคะ เรียกว่า China ในขณะเดียวกัน คนจีนหรือภาษาจีน เราเรียกว่า Chinese เน้นที่ nese โอเคป่ะ พยางค์สุดท้ายนะคะ Chinese เหมือนกับคำว่าคนญี่ปุ่นก็เหมือนกัน ประเทศญี่ปุ่นเราเรียกว่า Japan Japan เน้นที่ pan นะคะ ในขณะเดียวกันภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกว่า Japanese คนญี่ปุ่นก็เหมือนกันนะ Japanese เน้นที่ nese เหมือน Chinese Japanese โอเคนะคะ เอาล่ะต่อมาค่ะ มาดูประเทศเพื่อนบ้านบริเวณข้างล่างบ้างนะคะ Malaysia Malaysia นะคะ คนมาเลเราเรียก Malaysian Malaysian นะคะ แต่ภาษาเราเรียกว่า Malay ภาษามาเลภาษามาเลนั่นแหละนะคะ เอาล่ะ ต่อมาถัดจากมาเลลงไปค่ะ เป็นอะไรอ่ะ เอาติดติดกับเราก่อนเนาะ Singapore Singapore นะคะ แต่เวลาที่เป็นคนเราเรียกว่า Singaporean Singaporean เน้นที่ poor นะคะ Singaporean นะคะ แปลว่าประเทศสิงคโปร์ ภาษาสิงคโปร์ไม่มีนะ เขาก็ใช้ Mandarin ใช่ไหมคะ จีนกลาง บางทีก็ใช้ English ใช่ไหมคะ เออ นะ โอเคค่ะ ต่อมามาดูอีกประเทศหนึ่ง คือประเทศ อินโดนีเซียนะคะ คนอินโดนีเซียเราก็จะเรียกว่า Indonesian เชียนนะคะ Indonesian โอเคนะ ต่อมาประเทศนี้ยากเหมือนกันนะ คือประเทศ Philippines Philippines นะคะ เวลาเป็นประเทศละ the ไว้นะนะคะ มันต้องเติม s เพราะว่ามันเป็นหมู่เกาะไงนะคะ มันเป็นหมู่เกาะเยอะมากเลยนะคะ รวมกันเป็น the Philippines นะคะ มี s ด้วยนะ แต่พอเวลาเป็นคนไว้ตัวสะกดก็ต่างกันนะ จากเดิมที่สะกดตัว f ว่า ph นะคะ แต่พอเวลาเป็นคนเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นตัว f ทันทีนะคะ ก็จะออกเสียงว่า Filipino Filipino นะคะ โอเคนะ นะคะ เน้นที่ p แล้วนะ ไม่ใช่เน้นที่ f นะคะ โอเคนะ stress เปลี่ยนนะคะ ต่อมามาดูค่ะ India India คนก็จะเรียกว่า Indian อันนี้ไม่ยากนะคะอ่ะไปกันต่อเลยค่ะ มาดูกันที่ประเทศพี่น้องของไทยบ้างเนาะ ประเทศลาวนะคะ ประเทศเนี่ยเราจะมี S เสมอ อ่านว่า Laos Laos นะคะ ในขณะที่ถ้าเราบอกว่าลาวก็ได้นะ มันเป็น adjective นะคะ ไม่ได้เป็นประเทศนะคะ โอเค ทีนี้คนที่มาจากประเทศลาว persons coming from Laos นะคะ เราจะเรียกว่า Laotian Laotian มันจะเขียนว่า Laotian นะคะ Laotian แต่เราไม่อ่านว่า Laotian เราต้องอ่านว่า Laotian Laotian นะคะ โอเคนะนะคะ อ่านถูกต้องแล้วนะ ต่อมาค่ะอีกประเทศหนึ่งคือประเทศพม่านะคะ ประเทศพม่าแต่เดิมมีชื่อว่า Burma Burma นะคะ แต่มันเปลี่ยนเป็น Myanmar Myanmar แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มาจากประเทศพม่าจะเรียกว่าอะไรดีอะเมียนมาเอียนไม่ใช่แล้วนะคะ เขาก็ใช้ชื่อเดิมของประเทศพม่านั่นเองเป็น Burmese Burmese นะคะ เหมือนกับ Japanese Chinese นั่นเองนะคะ โอเคป่ะ เห็นไหมมันมีอะไรสนุกสนุกเยอะไปหมดเลยนะคะ คราวนี้มาดูเยื้องๆไปทางด้านล่างฝั่งขวานิดนึงนะคะ คือประเทศ Australia Australia เวลาที่มันเป็นสัญชาติก็จะเรียกคนว่า Australian Australian นะคะ และก็ประเทศ South Korea South Korea ก็จะเป็น South Korean นะคะ Korean นะ แปลว่าเกาหลีใต้ใช่ไหม โอเค คราวนี้เราจะมาออกนอกทวีปเราละนะคะ ไปอีกทวีปหนึ่งเนาะ เอาที่ใช้บ่อยๆก็พอนะคะ โอเค ประเทศแรกที่นึกถึงก็คือ US US หรือว่า USA นะคะ The United States of America นะคะ คนที่มาจากประเทศที่พูดไปตะกี้เนี่ยนะคะ ก็คือ American American ไม่ใช่อเมริกันนะ American American นะคะ ต่อมา Canada Canada ไม่ใช่แคนาดานะ การที่เราออกภาษาไทยเยอะเกินไป มันทำให้เราอะ stress ผิดตำแหน่งนะคะ Canada Canada แต่เวลาที่เปลี่ยนเป็นคนค่ะ เราจะเรียกว่า Canadian เน้นที่เน Canadian เห็นไหมลองออกเสียงตามดูนะคะ เอาล่ะ ต่อมาค่ะ ประเทศที่เล่นฟุตบอลเก่งมาก ๆ เลย เล่น soccer เก่งสุด ๆ นะคะ ประเทศนี้ชื่อว่า Brazil Brazil นะคะ ในขณะที่หลายคนจะรู้จักโดยเฉพาะผู้หญิง เพราะว่าผู้หญิงบางคนชอบแบบ wax นะคะ และ wax แบบนี้เราจะเรียกว่า Brazilian wax นะคะ Brazilian Brazilian เน้นที่ zil นะคะ เห็นไหม นั่นก็คือการ wax แบบ Brazilian เป็นอย่างไรไปหาข้อมูลเอาเองนะคะ ไม่บอก โอเคค่ะ ต่อมาอีกคำหนึ่งนะคะคำว่า UK UK เนี่ยนะคะ หมายถึงคนที่มาจากประเทศอังกฤษนะ เราก็จะเรียกคนเหล่านั้นว่า British British หรือว่า British ก็ได้นะคะ เอาล่ะ มาเร็วๆ ไปยุโรปนะคะ ประเทศฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเรียกว่า France France นะคะ แต่พอเวลาเป็นภาษาหรือเป็นคนเราจะเรียกว่า French French นะคะ แล้วประเทศรัสเซียล่ะ รัสเซียเรียกว่า Russia แล้วก็ Russian ที่เป็นคนนะคะ เอาล่ะ มาดูอีกคำหนึ่งคำว่า Spain Spain นะคะ Spain สังเกตไหมว่าเวลามี S นำหน้า ตัว P มันไม่ออกว่า Spain มันจะออกเป็นเสียงปปปานะคะ Spain Spain เวลาทำเป็นสัญชาติก็จะเป็น Spanish Spanish จากสเปนเป็นสเปเห็นไหมสเปนเป็นสเป Spanish นะคะ Spanish แล้วก็คำว่าโปแลนด์ Poland Poland นะคะ ในขณะที่ภาษาเราจะออกว่า Polish Polish นะคะ แต่มันจะสะกดเหมือนกับคำว่าขัดกับถูเลยไง และขัดกับถูเนี่ยเราไม่เรียกว่า polish มันจะสับสนกัน เขาจะออกเป็นเสียงสระ R นะคะ polish polish อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแปลว่าขัดหรือแปลว่าถู อ่ะ มาอีกคำหนึ่งค่ะ Germany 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 แปลว่าประเทศเยอรมันนั่นเอง อย่าอ่านว่า Germany Germany ไม่เอานะคะ ส่วนภาษาเราไม่อ่านว่าภาษาเยอรมัน อ่านว่าภาษา German German นะคะ ภาษา German โอเคนะคะ มีอีกคำหนึ่งนะคำว่าโปรตุเกส เออ นะคะ นักบอลต้องชอบแน่เลย คำนี้ออกเสียงยากเหมือนกันนะ ให้อ่านว่า Portugal ch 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 Portugal Portugal นะคะ และในขณะเดียวกันคำว่าสัญชาติก็จะลงท้ายด้วย ese เหมือนคำว่า Chinese Burmese Japanese นะคะ ก็จะกลายเป็น Portuguese Portuguese นะคะ เห็นไหมน่าสนใจใช่ไหมล่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ nations and nationalities นะคะ ประเทศนะแล้วก็สัญชาตินั่นเองนะคะ ขอให้ทุกคนเปิดฟังหลาย ๆ รอบ พอฟังแล้วมันคุ้น ๆ เนี่ยนะคะ เวลาทุกคนเอาไปใช้งาน เราก็จะสำเนียกได้เองนะคะว่าสิ่งที่เราพูดไปมันถูกหรือว่ามันผิดนะคะ ฟังบ่อย ๆ นะคะ แชร์ได้อะไรได้ไม่คิดตังค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย